อ่าสวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะ พี่จะมาสอนทำโลโก้ที่เป็นรูปแบบนี้ค่ะ อ่าโอเค อันนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นแบบ glitch นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะมาทำตามทีละขั้นตอน ทีนี้วันนี้มันจะเป็นเอฟเฟกต์ใหม่ๆอ่ะค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะให้น้องๆทำตามทีละขั้นตอนแล้วก็ค่อยๆทำอย่า skip ข้ามนะคะ เพราะว่าทุกขั้นตอนเป็นเอฟเฟกต์ใหม่หมดเลยนะคะอ่ะวิธีการทำค่ะ เราก็มาที่ new composition คลิกขวา new composition หรือจะกดตรงนี้ก็ได้นะคะอ่ะพี่คลิกขวาแล้ว new compo เนาะแล้วก็สร้างเป็น compo สองขึ้นมา ห้า วินาที background สีดำปุ๊บ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้เออไออันที่มันมีอยู่เดิมเนี่ยน้องๆไม่ต้องสนใจนะคะ ก็คือมันเป็นสิ่งที่พี่ทำไว้นะคะอ่ะแต่เรามาทำใน compo สองเนาะทีนี้พอมาแล้วค่ะ เราก็เอาโลโก้ที่เราสร้างขึ้นมาแล้วใส่เข้ามา จะเป็น JPEG หรือว่าจะเป็นไฟล์เอ่อ พี เอส ดี ก็ได้นะคะ Photoshop ก็ได้ พี่เอาไฟล์ที่เป็น Photoshop นะคะ เพราะว่ามันตัดพื้นหลังทิ้งแล้วเนอะก็ดึงลงมาวางได้เลย พอดึงลงมาวางปุ๊บ มันจะถามนะคะว่าเราจะเอาเป็นอะไร พี่ก็ เปิดไหม เปิดไม่เหมือนนะก็เปิด layer นะคะ กดโอเคปุ๊บ อย่างนี้ แล้วก็ดึงโลโก้ที่เราเอาใส่ขึ้นมานะคะ มาไว้ที่ layer หนึ่งอัน พอมันได้แล้วพี่รู้สึกว่าขนาดมันใหญ่ไปนะคะ พี่ก็ทำการกด S ตัวย่อนะคะ S เพื่อดึงสเกลออกมา แล้วก็ลดสเกลลงไปค่ะ ลดลงไปประมาณ นี้ละกันนะอ่ะโอเค พี่พอใจที่ตรงนี้นะคะ พอเราดึงโลโก้เสร็จแล้วค่ะ เราจะทำการสร้างอีกหนึ่ง layer ขึ้นมา ก็คือ layer ของ Solid นั่นเอง เพื่อที่ว่าเราจะทำลวดลาย แล้วก็ทำการ buff อันนี้เข้าไปนะคะ อ่ะก็ เนี่ยคลิกขวา New Solid อันนี้สีอะไรก็ได้นะคะ กดโอเคไป พอกดโอเคไปแล้วเนี่ย เราก็จะได้อันนี้ขึ้นมานะคะ ทีนี้เราจะทำการใส่ texture ลงไปในตัวนี้ ให้น้องๆมาที่ Effect and Preset ตัวนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีนะคะ มาที่ Windows ถ้าใครไม่ขึ้น Effect and Preset ตรงนี้นะ มาที่ Windows แล้วก็กด Effect and Preset หรือว่ากด Control เลขห้าก็ได้นะคะะทีนี้พอมาถึงแล้วค่ะ เราก็จะใส่ Effect เข้าไป โดย Effect ที่พี่ได้ใช้วันนี้นะคะ ชื่อว่า Effect Fractal Noise ตัวนี้ตัวแรกก่อนนะคะ Fractal Noise นะคะ สะกดคือ F R A C T A L T A L ถูกแล้วอ่ะ F A R A F F R A C T A L Fractal Noise เห็นไหม แค่คำว่า Fractal ขึ้นมามันก็มีคำว่า Noise นะคะ พอกด Fractal Noise มาแล้ว เราลาก Fractal Noise นะคะ มาใส่ใน Solid ปุ๊บ มันจะขึ้น texture แบบนี้มาให้เรานะคะ ทีนี้พอขึ้น texture แบบนี้มาแล้ว เราจะทำให้มันเป็น เอ่อ เหลี่ยมๆตามที่เราอยากได้ใช่ไหมคะ เราก็เปลี่ยน มาที่สั่งฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะคะ ตรง Effect Control ตรงนี้ Effect Control นะคะ มันก็จะมีให้เรามาปรับค่าจูนค่า มาดูตรง Noise Type Noise Type นะคะ เปลี่ยนจาก Soft Linear ให้กลายเป็นบล็อกปุ๊บ พอเปลี่ยนแล้วมันจะเป็นบล็อกบล็อกอย่างนี้ค่ะ มันก็จะเป็น texture ที่เราจะเอามาขยับขยิบขยือเนาะ อ่ะ พอเปลี่ยนตรงนี้แล้วมาที่ Contrast ค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะปรับสีของมันเนี่ยให้เข้มขึ้นนะคะ ที่จะปรับไปที่ประมาณไม่เกิน สองร้อย นะคะ อันนี้แล้วแต่เรานะ เลขไม่ตายตัวค่ะ อยู่ที่เราลองปรับเล่นได้เลย สมมุติพี่ปรับไป สองร้อย คีย์ค่าเลย แล้วก็ brightness นะคะ แสงอาจจะปรับลดลงมานะคะ ไม่เกิน ยี่สิบ อ่ะ พี่ปรับจากลบสิบแปดละกันนะคะ อืม โอเค อ่ะ ทีนี้พี่ได้สีที่พี่พอใจแล้ว แล้วพี่ก็มาปรับรูปทรงของสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ พี่ไม่ได้อยากให้มันเป็นเหลี่ยมๆที่เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นพิกเซลแบบนี้ใช่ไหม พี่ก็มาที่ transform แล้วก็เอาตัวนี้ออกนะคะ uniform scaling เพราะว่าถ้าเราไม่ออกมันจะดึงให้มันเท่ากันทั้งหมดเนาะ พี่ก็ดึงเอาออกไปก่อน แล้วก็มาปรับความกว้างความสูง ความกว้างพี่อาจจะปรับสัก เอาสักเท่าไหร่ดีอะ ยืดๆเลยเนาะ เอาสักสาม สมมติ สามพัน นะคะ ตัวเลขตรงนี้ไม่ตายตัวนะคะ เหมือนกันก็คือน้องสามารถเลือกได้เลยว่าน้องจะเอาปรับค่าประมาณเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้ความสูงนะคะ ความสูงพี่เอาสัก หกร้อยห้าสิบอ่ะ เอาสัก เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย สูงไปไหม สูงไปหน่อยนะคะ เอาสัก หกร้อยห้าสิบแล้ว อืม โอเค มันก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ พอพี่ได้ประมาณนี้เสร็จแล้ว พี่ก็จะลองทำการกด ตอนนี้มันยังไม่เกิดอะไรใดๆขึ้น ถูกไหม อ่ะ ทีนี้น้องต้องมาตรงนี้ค่ะ evolution evolution ตรงเนี้ย น้องสามารถลองเลื่อนนะ ถ้าเลื่อนเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของ สี่เหลี่ยมที่เราสร้างขึ้นมานะคะ เราจะทำการให้มัน <coughs> ให้มันทำการขยึกขยือนะคะ ทีนี้เราจะทำการใส่สูตร โดยที่เราไม่ได้ทำการแอนิเมชันแล้วนะ วิธีการใส่สูตรค่ะ ก็คือกด Alternate ค้างที่แป้นพิมพ์ เสร็จแล้วกดรูปนาฬิกา ปึ๊บ มันจะขึ้นอันนี้มาให้นะคะ มันจะขึ้นเป็นเหมือนการใส่โค้ดมาให้นะคะ วันนี้ใส่โค้ดง่ายๆค่ะ ก็คือให้น้องใส่คำว่า time ลงไป T I M E time ปึ๊บ พอน้องใส่ time ลงไปแล้วเนี่ย ลองกดเล่นดู ก็ยังไม่เกิดใดๆขึ้น มันก็ขยื่นแหละ แต่มันขยื่นแบบน้อยอ่ะ มันไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็เลยจะทำการคูณเวลาเข้าไปให้มันนะคะ ก็คือเวลาที่เราเล่นเนี่ย พี่รู้สึกว่ามันขยับน้อยไป พี่ก็ทำการ time แล้วก็คูณ คูณในที่นี้ก็คือกดดอกจันนะคะ ที่อยู่บนแป้นพิมพ์เนาะ คูณสัก สามพัน เห็นไหม เห็นไหมคะ พอเราคูณเวลาให้มันวิ่งเร็วขึ้นเนี่ย มันก็จะขยับเร็วขึ้น โอเคนะคะ อันนี้พอเข้าใจนะ ตามทันนะคะ ทีนี้พอเราทำการกระทำทั้งสองตัวนี้แล้ว ที่จะทำการรีเซ็ตค่ามันนิดนึงนะคะ ก็คือไปที่คลิกขวา แล้วก็ pre-compose เสร็จแล้ว ตอนแรกมันจะเลือกอยู่ตัวนี้นะคะ ให้น้องกด move all attribute into the new composition ตัวนี้นะ <coughs> แล้วก็เปลี่ยนชื่อให้มันสักนิดนึงนะคะ อันนี้เป็น solid ใช่ไหม พี่ก็เปลี่ยนเป็น solid นะ ชื่อตรงนี้ไม่ได้มีผลอะไรนะคะ แค่เอาไว้ให้เราจำเฉยๆว่าเราทำอะไรขึ้นมาเนาะ อ่ะ แล้วก็ตัวล่างค่ะ โลโก้ พี่ก็ทำการ pre-compose เหมือนกัน pre-compose ตัวล่างเลือกเหมือนเดิมนะคะ move all attribute to into the new composition นะคะ ตรงนี้พี่จะเปลี่ยนว่าเป็นโลโก้ ก็กดโอเค เราก็จะได้ compose ขึ้นมา สอง อันนะคะ เป็น pre-compose ขึ้นมา สอง อัน ทีนี้เราจะทำการ map ตัวเนี้ยเข้าไปอยู่ในโลโก้ เราจะไม่เอาตัวนี้ map เข้าไปโดยตรงนะคะ เราจะต้องสร้าง ขอโทษค่ะ เราจะต้องสร้างไอ้นี้ขึ้นมาใหม่ ก็คือให้เราคลิกขวา แล้วก็มาที่ new เสร็จแล้วให้น้องสร้าง adjustment layer ปึ๊บ ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะทำการรองรับลวดลายของ solid มาใส่ในโลโก้ ลากตัว adjustment นะคะ มาไว้ตรงกลาง มาไว้บนโลโก้แหละนะ เสร็จแล้ว <coughs> ปิดตา ลองปิดตา solid ดูนะคะ แล้วก็ยังไงต่อล่ะ อ่ะ ทีนี้เราจะมาทำการเชื่อมนะคะ ก็คือให้ตัวนี้เป็นตัวเชื่อมระหว่างตัว solid กับตัวโลโก้ ให้เรามาที่ Effect ค่ะ แล้วก็ search คำว่า Displacement Map นะคะ สะกดคือ D I S Displacement P L A C E M E N T แล้วก็เว้นวรรค map อ่ะ อันนี้มันขึ้นมาให้แล้วเนาะ เราก็ดึงตัวเนี้ยค่ะ มาใส่ใน adjustment ปึ๊บ พอดึงมาแล้วเราจะเห็นว่ามันขยึกขยือนิดนึงใช่ไหมคะ เราก็มาทำการปรับค่าก่อน โดยมาที่ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะคะ แล้วก็เนี่ย displacement map layer ให้มาเลือกเป็น solid เราตั้งค่าตาม solid เนาะ ปึ๊บ มันก็จะทำการขยับ เห็นไหมคะ ขยับตาม solid ข้างบน ทีนี้พี่ก็จะทำการตั้งค่าเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือตั้งค่าตัวนี้ เราสามารถดึงได้ว่าความกว้างความยาวมันจะให้มันขยับขนาดไหนอะไรเงี้ย มันมีทางบวกทางลบนะได้หมดเลย อันนี้ค่าไม่ตายตัวค่ะ อยู่ที่น้องๆว่าน้องๆชอบแบบไหน จะขยับมองมังมองมังมองมังอย่างนี้เห็นไหมคะ อ่า ทีนี้เราได้เราพอได้แล้วนะ เห็นปะมันจะขยับ แต่เราจะให้มันขยับตลอดทั้งคลิปเลย มันก็จะเอ่อดูปวดหัวเกินไปนะคะ ฉะนั้น เอ่อพี่จะทำการ ลดค่ามันลงมาก่อน ลดค่าของตัวนี้นะคะลงมา ให้ขยับแป๊บหนึ่งอ่ะ อย่างนี้ โอเคไหม อ่ะ ทีนี้นะคะ พี่จะทำการ พี่จะทำการใส่ fill ให้นะคะ เราจะมาทำที่ตัวโลโก้ค่ะ ก็คือมาที่ตรงนี้นะคะ เหมือนเดิม Effect and Preset นะคะ แล้วก็ search ไปคำว่า fill F I L L fill อย่างนี้นะคะ เราจะทำการใส่โลโก้ใช่ไหม ให้เราทำการ duplicate โลโก้ขึ้นมาก่อนนะคะ กด Ctrl D ปึ๊บ แล้วก็ fill มาใส่ในโลโก้ ปึ๊บ ตรงนี้สีนะคะ น้องๆก็สามารถทำการเปลี่ยนได้ ว่าน้องจะให้สีเนี่ยมันเป็นสีอะไรนะคะ ตอนที่เบลอเนาะ สมมติพี่นี่ก่อนนะ แล้วก็กด D นะคะ ขยับมันนิดนึง ได้เห็นความต่าง อ๋อ ลืมให้กดสกรีนด้วยนะคะ แล้วเราก็ลดตัวที่เรานี่ลงมา ให้มันเท่ากันนะคะ โอเคไหม แล้วทีนี้น้องก็ ทำการ กด duplicate นะคะ ตัวนี้ Ctrl D ขึ้นมา ขยับตามเวลาที่เราต้องการให้มันขยับนะคะ นี่ก็แล้วแต่น้องได้เลยเนาะ เดี๋ยวลองเพย์ดูสิ อ่า โอเคนะคะ ทีนี้พี่ทำการใส่เบลอเพิ่มเข้าไปให้นะคะ ในตัวของ ตัวของโลโก้ที่เราทำการ duplicate มาเนาะ พี่ก็ search blur B L U R blur มาที่ Gaussian Blur ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงมาใส่ ก็มาดึงค่าเบลอว่าเราอยากให้มันเบลอสักเท่าไหร่นะคะ ก็ดึงไปเลย อันนี้แล้วแต่เรา ใส่ทุกอันเลย ลองกด play ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วแค่นี้เองนะคะ แล้วน้องๆก็ทำการเซฟมาส่งนะคะ Export มาส่งเนาะ Render ค่ะ จะเป็น encode นะ โอเค ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ตั้งค่า เอช สองหกสี่ แล้วก็เลือกที่อยู่นะคะ ว่าจะให้มันไปอยู่ที่ไหน สมมติไปอยู่นี่แล้วกันนะ พี่ก็กดเซฟ แล้วพี่ก็กด play แล้วไฟล์ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ไฟล์มันก็จะไปอยู่ที่หน้าจอเรา ประมาณนี้ค่ะ จบแล้ววันนี้นะคะ